ขอ ขอตั้งแต่ ตั้งแต่พูด
ไงนะเนี่ย หมดมันยาวอ่ะ แล้วก็เกิดมาซะ พี่พอจะมีของที่ช่วยเองได้ อะไรพี่ ลองฟังดูแล้วกัน
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรี
ตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายอีกฉากนึงนะครับ ผมเปลี่ยนชุดแล้วเป็นคนน้องแทนนะครับ ตอนนี้ก็อีกนิดเดียวก็จะเสร็จฉากนี้แล้ว เดี๋ยวรอดูฉากต่อไปกันเลยนะครับ อุ้ย อุ้ย ตอนนี้ก็กำลังถ่าย footage กันอยู่นะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้ว เหลือแค่ไม่กี่ฟุต จะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะ อย่าลืมดู
รำรำรำมา
อุ้ยหลังปลี
โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายฉากนี่ครับ วิ่งไล่ยุงนะครับ เอาถือหลอดไฟวิ่งไล่ยุงนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายเป็น สินค้าตัวนี้นะครับ หลอดไฟไล่ยุงนะครับ ตอนนี้หน้าฝนยุงกำลังเยอะนะครับ อย่าลืมมาซื้อใช้กันนะครับ ไล่ยุงได้แน่นอน
ยี่ห้ออะไรนะครับ
บี วัน
ยี่ห้ออะไรนะครับ
บี วัน
นี่
ต้องสามจริงๆแล้วตาม step มันต้องสามรอบนะ
จริงเหรอยี่ห้ออะไรนะครับ
บี เว
お前はもう死んでいる。何？
อะไรไปนะ
หลอดไฟไล่ยุง ไล่พวกยุงออกไป หลอด ไฟไล่ยุง ร้านบีวันมีขาย หลอด ไฟไล่ยุง ไล่พวก